บทที่หนึ่งร้อยเจ็ดฆ่าด้วยดาบมีคนสิบสามคนในกลุ่มของชิงชู ผู้คนเหล่านี้คือคนของพรรคหงชาที่เป็นมิตรเก่าชิงชูจึงเรียกพวกเขามาที่นี่เพื่อช่วยในการฆ่าพี่ชูท่านคิดว่าจะไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมมีคนถามขึ้นมา ชิงชูส่ายหัวจะมีปัญหาอะไรได้กันเล่า ตอนนี้พวกมันเข้าใกล้พื้นที่ใจกลางป่าหงชามากขึ้นเรื่อยๆจนถึงบริเวณที่ทีมล่าสัตว์และผู้คนไม่เดินทางผ่าน พวกมันจะต้องตายลงอย่างเงียบๆแค่นั้นเอง คนอื่นๆที่ได้ยินก็รู้สึกโล่งใจ จากนั้นพวกเขาก็เข้าใกล้เป้าหมายมากขึ้นอีกนิดเตรียมพร้อมที่จะลงมือ ทันใดนั้นมีคนกระซิบขึ้นว่าเดี๋ยวก่อนนะนั่นพวกมันกำลังทะเลาะอยู่ใช่ไหม ต่อหน้าพวกเขาลั่วอูและพรรคพวกดูเหมือนจะเถียงกันจนหน้าแดงถึงขั้นผลักกันแม้ว่าจะไม่ได้ยินเสียงของพวกเขาอย่างชัดเจน แต่ก็เห็นได้ชัดว่าพวกเขากำลังทะเลาะกัน ท้ายที่สุดพวกเขาก็แบ่งออกเป็นสองกลุ่มโดยลั่วอูพาหลี่หยินและทีมคมมี่สามคนไปในทางตรงกันข้ามส่วนคนที่เหลือก็ไม่สนใจและเดินต่อไปในทิศทางเดิมพวกเขาแยกทางกันฮ่าฮ่าฮ่า มันโง่มากที่แยกตัวกันในสถานที่แบบนี้ นั่นทำให้งานของพวกเราง่ายขึ้นมากเลย เป้าหมายทั้งเก้าคนเมื่อรวมกันความแข็งแกร่งของพวกเขาก็ไม่ใช่น้อย หากต้องการที่จะฆ่าอีกฝ่ายโดยที่ฝั่งตัวเองไม่บาดเจ็บนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยแต่ตอนนี้มันไม่เหมือนเดิมแล้ว ฝั่งศัตรูถูกแบ่งออกเป็นสองทางและกำลังของพวกเขาก็ลดลงไปมาก พี่ชูเอายังไงกันต่อดีพวกข้าพร้อมจะฟังที่ท่านสั่งมีคนกล่าวขึ้นมา ลั่วอูไม่กลัวที่จะฆ่าอีกฝ่ายเลยแม้แต่น้อยเขาพร้อมจะลงมือฆ่าเต็มทีเพราะงั้นจัดการลงมือได้เลย หัวของลั่วอูมันจะเป็นของขวัญที่เขาจะมอบให้กับพรรคหงชาจากนั้นเขาก็จะไปฆ่าคนที่กล้าฆ่าลูกน้องของเขา ดีฝูงชนพยักหน้า คนกลุ่มหนึ่งวิ่งไล่ตามลั่วอู คราวนี้พวกเขาไม่ได้ซ่อนตัวแต่อย่างใดและบางคนก็ตามทันพวกลั่วอูได้อย่างรวดเร็ว นายน้อยพวกเขาใกล้จะตามมาทันพวกเราแล้วเจ้ากะลีหยินกล่าวอย่างประหม่า อีกฝ่ายที่ลั่วอูเผชิญคือชิงชูซึ่งเป็นผู้ใช้พลังวิญญาณระดับสูงถึงระดับทอง ส่วนที่เหลือก็เป็นผู้ใช้พลังวิญญาณระดับเงินซึ่งมีพลังแข็งแกร่งกว่าพวกเขามาก ไม่ต้องกลัวไป ลั่วอูเรียกต้าหวง ทันทีที่ต้าหวงปรากฏขึ้นแสงสีขาวก็ปกคลุมตัวของมันในทันทีและเปลี่ยนเป็นรูปแบบการต่อสู้สุนัขขนสีเงินตัวใหญ่ปรากฏตัวต่อหน้าทุกคน ขึ้นมากับข้าด้วยกันเถอะ ตอนนี้ต้าหวงทั้งสูงและมีพลังมากต่อให้มีคนนั่งอยู่ห้าคนก็ไม่มีปัญหา ทั้งห้าคนขึ้นไปนั่งอยู่บนหลังของต้าหวงและต้าหวงก็วิ่งหนีไปด้วยความเร็วอันรวดเร็วโดยทิ้งชิงชูและพวกของเขาไว้ข้างหลัง อยากวิ่งหนีก็วิ่งไปทุกคนตามข้ามาชิงชูยิ้มเยาะ เมื่อชิงชูและพรรคพวกเห็นลั่วอูวิ่งหนีอย่างเร่งรีบพวกเขาก็รีบวิ่งไล่ตาม คนสองกลุ่มกำลังวิ่งไล่ตามกันและในไม่ช้าความแข็งแกร่ง ทางกายภาพของต้าหวงก็เร็วไม่เพียงพอยังไงยังไงมันเป็นเพียงแค่สัตว์วิญญาณระดับเงินที่ต้องแบกคนห้าคนไว้บนหลัง กลุ่มของชิงชูทุกคนอยู่ในระดับวิญญาณที่สูงกว่ามันมาก ดังนั้นมันจึงต้องวิ่งหนีด้วยความเร็วที่รวดเร็วมากกว่าปกติเพื่อเพิ่มระยะห่าง ซึ่งกินพลังงานไปมากกว่าปกติเยอะ ฮ่าฮ่าสุนัขตัวนั้นกำลังช้าลงแล้ว ใครบางคนในกลุ่มของชิงชูอุทานขึ้นอย่างตื่นเต้น ชิงชูและพรรคพวกเดินตามเข้ามาอย่างช้าๆ มีจุดดำให้เห็นอยู่ไกลๆ ซึ่งน่าจะเป็นสัตว์วิญญาณที่อาศัยอยู่ที่นี่ชิงชูรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ เนื่องจากมีกลิ่นอันน่ารบกวนในอากาศ แต่เพราะเขาได้พบกับลั่วอู่แล้ว เขาจึงผ่อนคลายความระมัดระวังลงเล็กน้อย แค่ฆ่าลั่วอู่คนนี้แล้วจากไปทุกอย่างก็จบ ในที่สุดต้าหวงก็หยุดลงและอ้าปากค้างอย่างหนักแสงสีขาวสว่างวาบและเปลี่ยนกลับเป็นร่างดั้งเดิม เหนื่อยหน่อยนะลั่วอู่นำต้าหวงกลับเข้าไปในไหปีศาจ ในที่สุดชิงชูและพรรคของเขาก็ตามทันมาดักถึงด้านหน้า แต่ลั่วอู่กลับไม่ได้ลุกลี้ลุกลนแต่พูดด้วยรอยยิ้ม เจ้าของร้านชิงชูนี่เอง เจ้าเองก็มาที่นี่ด้วยงั้นเหรอ ชิงชูมองไปที่ลั่วอู่จิตสังหารในร่างกายของเขาค่อยๆหลั่งออกมาไม่มีอะไรปิดบังดวงตาคาดของเขาที่เต็มไปด้วยเจตนาฆ่า มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ข้ามาที่นี่เพื่อฆ่าเจ้า ชิงชูกล่าวอย่างเย็นชา ใบหน้าของลั่วอู่ก็ค่อยๆเย็นลง ข้าถามตัวเองหลายรอบว่าข้าไปเคยทำอะไรให้เจ้าขุ่นเคืองการแข่งขันทางธุรกิจ มันควรเกี่ยวกับชีวิตและความตายงั้นเหรอ น่าแปลกนะที่เจ้าพูดแต่เรื่องเด็กๆไร้สาระในตอนที่เจ้ากำลังจะตาย ชิงชูดูหมิ่น เพราะเจ้า เพราะศาลาไปอยู่ของเจ้าข้าเลยกลายเป็นตัวตลกที่น่าหัวเราะของพรรคหงชาทั้งหมด ข้าอยากจะฆ่าเจ้ามานานแล้ว น่าเสียดายที่พรรคหงชาใจดีเกินไปและไม่อยากมีปัญหายุ่งยาก แต่ตอนนี้เจ้าออกมาจากศาลาไปอยู่แล้ว อีกทั้งยังเข้ามาในป่าหงชาต่อให้เจ้าตายลงที่นี่ทุกคนก็คงคิดว่าเจ้าตายลงด้วยน้ำมือของสัตว์วิญญาณที่ดุร้าย จะโทษก็โทษตัวเองที่อ่อนแอเกินไปเสียเถอะ ชิงชูนั้นเป็นผู้ใช้พลังวิญญาณระดับสูง ซึ่งเต็มไปด้วยความรู้สึกมั่นใจในตัวเอง ทว่าลั่วอู่กลับพูดด้วยรอยยิ้มว่า ใช่เจ้าต้องโทษตัวเองที่อ่อนแอเกินไป หัวใจของชิงชูถูกปกคลุมไปด้วยชั้นเงาแห่งความสับสนทำไมเขาถึงไม่รู้สึกกลัว ลั่วอู่ยื่นมือออกไปในอากาศเรียกใช้ไหปีศาจปล่อยปีศาจยาหลงที่ถูกขังอยู่ในกรงออกมาลมหายใจของมันอ่อนแอเล็กน้อย ชิงชูและพรรคพวกของเขางวย ทำไมกับปีศาจที่อ่อนแออย่างปีศาจยาหลงถึงจะต้องการต่อสู้กับพวกเรา เจ้ารู้ไหมว่าปีศาจยาหลงนั้นไวต่อกลิ่นของเลือดมาก โดยเฉพาะกับเลือดของสัตว์วิญญาณชนิดเดียวกัน เลือดของพวกเดียวกันทำให้พวกมันคลั่ง ลั่วอูหยิบกริชที่มีเครื่องหมายสีทองบนใบมีดออกมาและพูดพร้อมกับรอยยิ้ม กริชนี้เป็นอาวุธวิญญาณมันคมมาก แม้แต่หนังหนาของปีศาจยาหลงก็ยังสามารถตัดได้สบายๆ เจ้าต้องการจะพูดอะไร ชิงชูขมวดคิ้ว ลั่วอูหัวเราะและขว้างกริชใส่ปีศาจหลงกริชแทงทะลุเกล็ดหนาทะลุเข้าไปในเนื้อและเลือดก็ไหลออกมา กัน ปีศาจยาหลงเริ่มร้องด้วยความเจ็บปวด เจ้าคงไม่รู้ว่าที่นี่คือถิ่นที่อยู่อาศัยของปีศาจยาหลง ลั่วอู่กล่าวช้าๆ เสียงของปีศาจยาหลงดังก้อง จากนั้นเสียงคำรามอย่างบ้าคลั่งของปีศาจยาหลงก็ดังขึ้นมา กัน กัน ทรายสีเหลืองฟุ้งไปทั่วจากในระยะไกล สัตว์วิญญาณกรอบเกล็ดที่เป็นเหมือนของปีศาจยาหลง ซึ่งเป็นดั่งใบมีดเหล็กปรากฏต่อหน้าทุกคน พวกมันคำรามเพื่อเรียกพรรคพวกให้มารวมตัวกันที่นี่โดยมีจำนวนประมาณมากกว่าหนึ่งร้อยตัว ใบหน้าของชิงชูและพรรคพวกเปลี่ยนไปอย่างมาก ปีศาจยาหลงจำนวนมากขนาดนี้คงเพียงพอที่จะฉีกพวกเขาเป็นชิ้นๆ เจ้าบ้าเจ้าคิดหรือว่าเจ้าจะรอดไปได้ เจ้าเองก็วิ่งหนีไม่ได้ทุกคนที่นี่ต้องตายกันหมด ดวงตาของชิงชูแสดงให้เห็นถึงความกลัว เขาไม่เข้าใจว่าทำไมลั่วอูถึงกล้าใช้วิธีฆ่าตัวตายแบบนี้ ใครบอกเจ้าว่าทุกคนที่นี่จะต้องตายกันหมด ลั่วอูหัวเราะเบาๆ แสงสีเขียวที่อยู่ในมือของหลี่หยินส่องสว่างแหวนสัตว์วิญญาณศักดิ์สิทธิ์ส่องแสงทำงานปรากฏร่างของกระต่ายแห่งแดนสาบสูญตัวใหญ่ ลั่วอูและพรรคพวกทั้งห้าคนกระโดดขึ้นไปบนร่างของกระต่ายแห่งแดนสาบสูญอย่างรวดเร็ว ลั่วอูยิ้มและโบกมือ ลาก่อน ชิงชูยังคงไม่เข้าใจอยู่ดีว่าลั่วอูกำลังทำอะไรแต่ก็ไม่ได้หยุด ไม่ให้เขาพุ่งไปข้างหน้า ในขณะที่ฝูงสัตว์วิญญาณอันน่ากลัวค่อยๆคืบคลานเข้ามา ทักษะทะลวงมิติทำงาน มิติโดยรอบเริ่มสั่นสถาน จากนั้นแสงสีขาวกระพริบก็ส่องสว่างแล้ว พรรคพวกทั้งห้าของลั่วอูก็หายไปในพริบตา พลังวิญญาณอันน่ากลัวของชิงชูทำได้แต่เพียงทุบลงไปในพื้นทรายสีเหลือง และทำให้ฝุ่นผงจำนวนนับไม่ถ้วนฟุ้งขึ้นมา ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ ชิงชูไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองว่าลั่วอูที่พวกเขาไล่ตามมาเพิ่งหายตัวไป ในขณะเดียวกันปีศาจยาหลงทั้งหมดก็กรูเข้ามาอย่างบ้าคลั่ง อ้ากกกก เสียงกรีดร้องดังขึ้นก้องไปทั่ว พื้นทรายเหลืองถูกย้อมด้วยสีแดงเลือด บทที่หนึ่งร้อยแปด พื้นที่อันน่าสะพรึงกลัว แสงสีขาวสว่างวาบผ่านไป คณะเดินทางห้าคนของลั่วอูทะลุมิติไปยังสถานที่ที่ห่างออกไปราวๆสามลี้ โดยมีชูจงฉวนและเท่าเย่กำลังรออยู่ก่อนแล้ว เสี่ยวไปดูเหนื่อยล้ามันจึงถูกนำกลับไปอยู่ในแหวนสัตว์วิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของหลี่หยิน ด้วยสภาพปัจจุบันมันเป็นเรื่องยากมากที่จะต้องเดินทางต่อด้วยที่พวกเขาห้าคนที่กลับมาจากการล่อเหล่านักฆ่าไม่มีพลังวิญญาณเหลืออยู่เลย ชูจงฉวนหัวเราะเบาๆและกล่าวว่าสมกับเป็นเจ้าจริงๆที่คิดวิธีการจัดการแบบนี้ออกมาได้ พวกเรากำลังจะเข้าสู่ส่วนลึกของป่าหวงชาเราต้องรักษากำลังของพวกเราไว้ใครมีเวลาไปสู้กับพวกมันล่ะลั่วอูยักไหล่ แน่นอนอยู่แล้วว่านั่นเป็นแผนการที่ลั่วอูคิดขึ้น ความแข็งแกร่งอีกฝ่ายนั้นไม่ได้อ่อนแอไปกว่าพวกเขาถ้าหากต้องสู้กันจริงๆเขาเกรงว่าฝั่งของพวกเขาเองก็คงจะต้องสูญเสียครั้งใหญ่เหมือนกัน โชคยังดีที่มีปีศาจยาหลงอยู่ในไหปีศาจ ดังนั้นลั่วอูจึงนึกออกถึงความไวในการดมกลิ่นเลือดของพวกเดียวกันที่ปีศาจยาหลงมีและใช้ประโยชน์จากมัน แต่ทั้งหมดนี้สำเร็จได้เนื่องจากการที่พวกเขามีทักษะทะลวงมิติ เรียกได้ว่าที่แผนการเป็นไปได้เพราะว่าการนำหลี่หยินมาด้วย ซึ่งเป็นทางเลือกที่ถูกต้อง ไม่ไกลนักเสียงคำรามของปีศาจยาหลง ก็ดังขึ้นทำให้พวกเขารู้สึกหวาดกลัวพิกล รีบออกไปจากที่นี่กันดีกว่าลั่วอู่พูด ทุกคนต่างก็พยักหน้าตามๆกันอยู่ห่างออกไปเพียงสามลี้มันก็ยังดูไม่ปลอดภัยเท่าไหร่ ดังนั้นลั่วอู่และพรรคพวกจึงออกเดินทางในทันทีและมุ่งหน้าไปยังส่วนลึกของป่าหวงชายอีกครั้ง ทางด้านถิ่นที่อยู่อาศัยของปีศาจยาหลง กลิ่นเลือดฟุ้งฉุนไปทั่ว ในเสียงคำรามต่ำร่างกายที่ทรุดโทรมราวกับลูกบอลที่พุ่งออกมาข้ามท้องฟ้าไปยังที่ที่ห่างไกลได้ล้มลง ปีศาจยาหลงคำรามใส่ชิงชูอย่างบ้าคลั่งพร้อมแสดงความโกรธของมันออกมาแต่มันไม่ได้ผลพวกมันตามเขาไม่ทัน ปัง ร่างของเขาล้มลงไปกับพื้นทราย ชิงชูได้คลานออกมาจากถิ่นของปีศาจยาหลงด้วยสภาพเลือดท่วมทั่วร่างกายของเขาเขารู้สึกอับอายมากบาดแผลของเขาถูกปกคลุมไปด้วยทรายร้อนลวกและความเจ็บปวดที่เปรียบมิได้ พี่น้องมิตรสหายทั้งหมดของเขาตายกันหมดและสัตว์วิญญาณทั้งสามของเขาก็ตายไปแล้วมีเพียงเขาเท่านั้นที่รีบวิ่งออกไปด้วยพลังวิญญาณอันทรงพลังที่เหลืออยู่ของเขา อย่างไรก็ตามเนื่องจากความเสียหายในเส้นพลังวิญญาณของเขาและการฝืนใช้พลังวิญญาณมากจนเกินไป เขาจึงตกลงมาอยู่ในระดับที่ต่ำกว่าเดิม ตอนนี้เขารักษาความแข็งแกร่งของตนเองให้อยู่ได้ที่แค่ประมาณระดับเงินมิติสี่หรือห้า เท่านั้น ลั่วอู่ลั่วอู่ชิงชูคำรามอย่างขมขื่นข้าจะต้องฆ่าเจ้าให้ได้ หลัวอู่และพรรคพวกได้เดินทางมาเรื่อยๆกว่าครึ่งวันก่อนจะตัดสินใจหยุดลงที่ส่วนที่น่าจะปลอดภัยของป่าหงชา บัดนี้เหลือเพียงแค่ทะเลทรายทอดยาวและเศษไม้ที่เรียงรายอยู่เป็นระยะระยะบางครั้งก็มีแร้งทรายบินผ่านอยู่บนท้องฟ้าจึงค่อนข้างปลอดภัย เราควรระวังถ้าเราไปไกลกว่านี้เราจะเข้าสู่ส่วนลึกของป่าหงชาที่แท้จริงเราควรเตรียมพร้อมด้านพลังวิญญาณและจิตใจเอาไว้ผู้นำทางเย่เตือน ทุกคนพยักหน้า เดี๋ยวก่อนลั่วอูหยิบอาวุธอันยอดเยี่ยมออกมาจากไหปีศาจอาวุธเหล่านี้มีพลังวิญญาณและทรงพลังมาก ลั่วอูนำอาวุธออกมากองตรงหน้าโปรดเลือกอาวุธเหล่านี้ไปเลือกอันที่พวกเจ้าสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้อาวุธพวกนี้มีคุณสมบัติพิเศษบางอย่างหากซึ่งถ้าคุณสมบัติของมันหายไปก็ช่วยรีบบอกให้ข้าเปลี่ยนด้วย ลั่วอูไม่เคยเอาอาวุธลงตราเหล่านี้ออกมาให้ใครเห็น เนื่องจากอาวุธลงตราเหล่านี้นั้นทรงพลังมาก ยิ่งไปกว่านั้น ยิ่งผู้ใช้พลังวิญญาณที่ใช้มันมีพลังมากเท่าไหร่ก็จะสามารถใช้คุณสมบัติของอาวุธเหล่านี้ได้มากขึ้นเท่านั้นขีดจำกัดสูงสุดของอาวุธลงตรานั้นสูงมาก สิ่งนี้เกือบจะทำลายแนวคิดสามัญสำนึกที่ว่าอาวุธนั้นไม่มีประโยชน์สำหรับผู้ใช้พลังวิญญาณระดับสูง ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าตกใจ ในโลกนี้เทคนิคการปรับแต่งและการหลอมอาวุธยังไม่สูงนักไม่เคยมีใครได้ยินมาก่อนว่ามีการปรับแต่งอาวุธและลงตราซึ่งสามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการต่อสู้ของผู้ใช้พลังวิญญาณระดับสูงให้ทรงพลังมากขึ้นไปอีกได้ ขัดกับหลักการที่เมื่อผู้ใช้พลังวิญญาณระดับสูงสองคนต่อสู้กันอาวุธของพวกเขาคงจะถูกทำลายด้วยปลายนิ้วของอีกฝ่ายทำให้ผู้คนคิดว่า หากเป็นแบบนั้นแล้วจำเป็นต้องใช้อาวุธอีกงั้นเหรอ ทว่านั่นเป็นความคิดที่ผิดลั่วอู่จึงไม่คิดจะที่จะเปิดเผยอาวุธวิญญาณลงตราเหล่านี้เพื่อไม่ให้เกิดปัญหากับตัวเขาเอง แต่ตอนนี้มันอันตรายเกินไปที่จะเข้าไปในส่วนลึกของป่าหวงชาโดยปราศจากพวกมัน ลั่วอู่จึงวางแผนที่จะให้ทุกคนนำอาวุธวิญญาณลงตราติดตัวไปไป ผู้คนต่างงงงวยอาวุธแบบไหนกันถึงจะมีคุณสมบัติพิเศษได้ แต่เมื่อพวกเขาลองเลือกอาวุธ พวกเขาก็ต้องประหลาดใจเมื่อพบว่าอาวุธเหล่านี้ดูผิดปกติ ความลับของอาวุธพวกนี้คืออะไร ชูจงฉวนเลือกดาบยาวที่มีตราวิญญาณธาตุเหล็กและดึงดาบออกมาจากฝักได้อย่างง่ายดาย ลั่วอูอธิบายให้เขาฟังเล็กน้อยถึงคุณสมบัติของตราวิญญาณแต่ละแบบ ซึ่งทำให้ทุกคนอึ้งไปชั่วขณะ ชูจงฉวนอุทานแล้วลูบที่ดาบล้อเล่นกันใช่ไหมเนี่ย มันเป็นเรื่องจริง แต่มันก็การจำกัดจำนวนครั้งที่จะใช้ความสามารถของมันได้ ราวๆยี่สิบครั้งและจากนั้นมันก็จะหายไป ลั่วอู่กล่าว จากนั้นพวกเขาก็เลือกอาวุธและออกเดินทางต่อ ทันใดนั้นความรู้สึกโดดเดี่ยวที่อธิบายไม่ได้ก็เกิดขึ้นในใจของทุกคนราวกับว่าจิตใจของพวกเขาถูกส่งไปยังสถานที่ที่แปลกประหลาดจากเดิมโดยสิ้นเชิง ลั่วอูหันหน้าไปด้วยความสับสน พวกเขายังคงอยู่ในป่าหงชายังคงมีผืนทรายสีเหลืองอยู่เบื้องหลัง อย่าเอะอะคิดมากรีบเข้าไปกันเถอะ ผู้นำทางเย่พูดอย่างใจเย็น เห็นได้ชัดว่าเขาเป็นคนเดียวที่สงบสติอารมณ์ได้ ทุกคนต่างก็ตื่นตัวพวกเขาเดินไปข้างหน้าได้เพียงไม่ถึงหนึ่งในสี่ของชั่วโมงด้านหน้าของพวกเขาก็ปรากฏแหล่งน้ำโดยไม่คาดคิด ต้นไม้สีเขียวยืนรับลมและมีผลเบอร์รี่สีแดงเล็ก หาให้อยู่บนยอดไม้สนามหญ้าสีเขียวแผ่กระจายออกไปดั่งฤดูใบไม้ผลิอันชัดเจนที่ปลายน้ำมีน้ำพุซึ่งใสมากจนเห็นปลาคาร์ฟตัวอ้วนๆว่ายอยู่ในน้ำพร้อมกับปลาตะเพียนที่เอาหางตกน้ำสาดขึ้นมารูปร่างดีเลยทีเดียว อากาศอบอวลไปด้วยกลิ่นเย็นจางๆราวกับอยู่ในทะเลสาบ ทุกคนต่างตกใจ ที่แปลกประหลาดที่สุดคือเมื่อตอนที่พวกเขาอยู่ข้างนอกพวกเขาลองมองเข้าไปไกลก็เห็นเพียงแต่ทะเลทรายอันไร้ขอบเขตไม่มีเงาของแหล่งน้ำเลย แต่หลังจากที่เดินเข้ามาพวกเขากลับเจอกับแหล่งน้ำเสียอย่างนั้น มันเป็นเรื่องแปลก ไม่ต้องกลัวไป ข้าเองก็เคยตกอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้มาก่อนไปพักผ่อนสะดื่มน้ำแร่สักหน่อยพวกมันไม่มีอันตราย จากนั้นลั่วอู่ก็เข้าใจได้ถึงความหมายที่แท้จริงของประโยคดูเหมือนกับเป็นมิติที่แยกออกมาของผู้นำทางเย่ ทุกคนเดินเข้าไปในแหล่งน้ำมันไม่มีอันตรายใดๆ น้ำแอ่งสามารถดื่มได้และผลไม้บนยอดไม้ก็ไม่มีพิษ ทุกคนต่างก็ได้ผ่อนคลายจากความระมัดระวัง นายน้อยน้ำในแอ่งน้ำช่างหวานเหลือเกินชายคนหนึ่งจากทีมคมมีดพูดด้วยรอยยิ้ม มีปลาคาร์ฟตัวอ้วนๆอยู่ในน้ำข้าจะจับมาให้ท่านได้ชิม หลังจากนั้นชายคนนั้นก็ชูมือไปที่แอ่งน้ำ และดูดปลาขึ้นมาด้วยพลังของเขาผิวน้ำกลายเป็นคลื่นเล็กน้อยและปลาคาร์ฟตัวใหญ่ตัวหนึ่งถูกดูดกลับหัวขึ้นมา มีปลาในแหล่งน้ำงั้นเหรอสีหน้าของเฒ่าเย่เปลี่ยนไปแย่จังข้าสับสนจริงๆแม้แต่เรื่องนี้ข้าก็ดันลืมไปแล้วอย่าจับปลานั้นนะ อะไรนะชายจากทีมคมมีสับสนส่งปลาคาร์ฟตัวใหญ่บินไปในอากาศอย่างไร้เรี่ยวแรง จากนั้นขนาดลำตัวของปลาก็เพิ่มใหญ่ขึ้นดวงตาของมันกลายเป็นขนาดเท่าโคมไฟและเกล็ดของมันก็กลายเป็นเหมือนใบมีด ฟันในปากของมันแหลมคมและดุร้ายแอล ปลาประหลาดส่งเสียงร้องเหมือนเด็ก จากนั้นก็กระโดดอ้าปากเตรียมกัดชายจากทีมคมมีด เขาไม่มีเวลาได้โต้กลับทุกคนที่เห็นต่างหวาดกลัวในทันที ต้าหวงช่วยเขาซะลั่วอูตะโกน ก้าวพริบตา ต้าหวงโผล่มาที่ด้านข้างของปลาประหลาดทันที มันรีบวิ่งขึ้นไปกัดและปลาตัวใหญ่ก็กระโดดหนีออกไป ชายคนนั้นจากทีมคมมีดนั่งลงบนพื้นด้วยสภาพเหงื่อเย็นไหลท่วม ปลาตัวใหญ่ตกลงมาที่พื้นมันแยกเขี้ยวใส่ต้าหวงและท่าทีดูดุร้ายมาก เมื่อเห็นว่ามันไม่สามารถทำอะไรได้มันก็ทำได้เพียงแค่หันหลังและกระโดดพร้อมที่จะกระโดดกลับลงไปในน้ำต้าหวงเงยหน้าขึ้นฟ้าและส่งเสียงหอนยาวแสงสีขาวปกคลุมมันและเปลี่ยนสถานการณ์ต่อสู้ สุนัขขนสีเงินตัวใหญ่กัดหางของปลาประหลาดไม่ปล่อยให้มันได้หนีไป แอล ปลาประหลาดเริ่มส่งเสียงร้อง ปลาคาร์ฟตัวใหญ่ที่เหลืออยู่ในแอ่งน้ำต่างก็ได้ยินเสียงและแยกย้ายกันไปทันทีดำดิ่งลึกลงไปในบ่อน้ำไม่เห็นร่างอีกต่อไป เท่าเย่พูดด้วยความรู้สึกผิดมันเป็นความผิดของข้าเองข้าไม่ทันได้สังเกตว่ามีปลาในแอ่งน้ำข้าจึงลืมบอกพวกเจ้าในบางอย่างที่สำคัญไป ยิ่งลึกเข้าไปในป่าหวงชาสิ่งมีชีวิตใดๆก็ตาม มันอาจเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ บทที่หนึ่งร้อยเก้า คุณค่าทางโภชนาการสูง สิ่งมีชีวิตใดๆก็ตามมันอาจเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ คำพูดของเท่าเย่ทำให้ทุกคนรู้สึกเย็นวาบ ไม่มีใครตำหนิเท่าเย่ที่พูดช้าเกินไป เพราะพวกเขาเองก็ประมาทที่ไม่ได้คิดว่าปลาคาร์ฟธรรมดาจะกลายเป็นสัตว์ร้ายที่อันตรายได้ ขอบคุณมากขอรับนายน้อยชายจากทีมคมมีดที่เกือบถูกปลาประหลาดกินพูดขอบคุณลั่วอู ลั่วอูกล่าวกลับไปไม่เป็นไรๆพวกท่านทั้งหมดก็เหมือนเป็นพี่น้องของข้า ทุกคนมองไปที่ ปลาประหลาด ปลาประหลาดนั้นถูกต้าวงกัดแล้วทิ้งไว้ริมตลิ่ง และน่าจะเป็นเพราะมันขาดน้ำตอนนี้มันจึงอ่อนแอมาก ลั่วอูตรวจดูสถานะของปลาประหลาดผ่านไหปีศาจเผ่าพันธุ์ปลาทารกระดับเงินมิติเงินสองทักษะกลืนกินระดับ เอ พื้นเพปลาลึกลับที่มีเสียงร้องคล้ายกับทารกมันกินเกือบทุกอย่างและจะอ่อนแอลงหลังจากปล่อยให้ห่างจากน้ำมีคุณค่าทางโภชนาการสูง ลั่วอู่พูดไม่ออก มันมีคุณค่าทางโภชนาการสูงมาก นี่คือสิ่งที่ไหปีศาจแนะนำ นอกจากนี้ยังมันยังเป็นสัตว์วิญญาณที่มีเพียงทักษะเดียว เป็นอะไรที่หายากเกินไปแม้แต่กระต่ายแห่งแดนสาบสูญที่อ่อนแอที่สุดก็มีถึงสองทักษะมัน ช่างเป็นความน่าละอายใจสำหรับสัตว์วิญญาณระดับเงินเสียจริงๆ ปลาทารกในตอนนี้กำลังอ่อนแอแต่มันก็อาจนำปัญหามาให้ได้มากมาย หากไม่ระวังพวกเขาเพียงแค่ต้องจัดการมันอย่างระมัดระวังเท่านั้น ไม่เป็นไรทุกคนอย่าไปตกปลาละพักผ่อนให้สบายทานอาหารของข้าแทนไปก่อน ลั่วอู่หยิบอาหารออกมาจากไหลและมอบให้ทุกคน ลั่วอู่พูดอย่างเป็นกันเอง ส่วนนี้สำหรับเจ้าต้าหวง ต้าหวงพยักหน้า ทักษะกลืนกินถูกเปิดใช้งาน เลือดและเนื้อของปลาทารกละลายไปในพริบตาและถูกต้าหวงกลืนเข้าไป คนอื่นๆประหลาดใจเล็กน้อย อะไรกันเนี่ย ฉากนี้มันน่ากลัวเกินไปปลาตัวใหญ่นั้นหายไปไหนแล้วล่ะ ลั่วอู่ก็กลัวเช่นกันเขาเคยเห็นต้าหวงใช้ทักษะกลืนกินมาก่อนมันกลืนลงไปในพริบตาแบบนี้จริงๆ ต้าหวงตกอยู่ในความงุนงง ปลาประหลาดตัวนี้เป็นอะไรที่กลืนได้สะดวกมากดูเหมือนว่าจะไม่ยากเลยในการย่อยมัน แต่มันไม่ใช่แค่นั้น ทันใดนั้นแสงสีทองจางๆก็ปรากฏขึ้นบนตัวของต้าหวงมันกระพริบมันและรวมเข้ากับรอยดำที่หน้าผากของมัน ฉากนี้แปลกประหลาดมากทีเดียว ออร่าของต้าหวงสามารถมองเห็นได้เพิ่มขึ้นเล็กน้อยพัฒนาราวๆหนึ่งเก้าจากระดับเงิน ต้าหวงรู้สึกอบอุ่นราวกับว่ามันได้กินยาครอบจักรวาลลั่วอู่และต้าหวงเชื่อมโยงกันเขาจึงเข้าใจความรู้สึกของต้าหวงทันที อย่าบอกนะว่าลั่วอู่นึกถึงการนำไหปีศาจมาใช้กับปลาทารก มันมีคุณค่าทางโภชนาการสูง ทุกคนยังคงตกใจกับสภาพของต้าหวงชูจงฉวนกล่าวถามอย่างสงสัยว่าปลาประหลาดตัวนี้มีผลพิเศษในการยกระดับพลังวิญญาณของสัตว์วิญญาณใช่ไหม ทุกคนมองไปที่กันและกันแล้วมองกลับไปที่แอ่งน้ำอันใสสะอาด ลั่วอูหายใจเข้าลึกๆไปเอาพวกมันขึ้นมาจากน้ำกันดีกว่า เดิมทีพวกเขากังวลว่าจะถูกปลาแปลกๆโจมตีอีกหรือเปล่าแต่ตอนนี้พวกเขากระตือรือร้นที่จะโจมตีปลาประหลาดเหล่านี้แทนเสียอย่างนั้น ตามที่คาดไว้ผลประโยชน์ของมันนั้นช่างน่ากลัว ทว่าปลาแปลกๆเหล่านั้นได้ดำดิ่งหายไปแล้ว อย่างไรก็ตามนี่ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับทุกคนหลิวหูถอดเสื้อคลุมของเขาและดำดิ่งลงไปในแอ่งน้ำพละกำลังของเขาสามารถกลั้นหายใจได้เป็นเวลานานยิ่งไปกว่านั้นปากใหญ่ของปลาทารกก็ไม่สามารถทำอันตรายผู้ใช้พลังวิญญาณระดับสูงที่แข็งแกร่งแบบเขาได้หลิวหูกระโดดขึ้นจากน้ำประมาณครึ่งชั่วโมงต่อมา ปลาทารกสามตัวถูกเขาทำให้หมดสติและโยนขึ้นมา ฟู่หลิวหูอักค้างทะเลสาบนี้ลึกเกินไปแล้วข้ารู้สึกว่าแม้ข้าจะดำน้ำลึกลงไปหลายร้อยเมตรแต่ข้ายังไปไม่ถึงก้นของมันเสียที มันเป็นสถานที่ที่แปลกมาก มันเป็นเรื่องแปลกมากอยู่แล้วที่มีแหล่งน้ำอยู่ในทะเลทรายแต่ในแหล่งน้ำนั้นก็ยังมีทะเลสาบลึกเสียอีก ปลาทารกทั้งสามตัวได้แสดงลักษณะที่แท้จริงของพวกมัน พวกมันมีตัวใหญ่โตและดุร้ายพวกมันถูกวางนอนแผ่อยู่บนฝั่งและร่างกายก็กระตุกเป็นครั้งคราว จะกินมันยังไงได้ล่ะเนี่ยมันตัวใหญ่เกินไปชูจงฉวนเกาหัวของเขา ภูตไฟของเขาไม่ได้มีความกระหายมากขนาดนั้น ลั่วอูครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่าทุกคนเรียกสัตว์วิญญาณของตัวเองทุกตัวออกมาให้มากินปลาแปลกๆเหล่านี้ด้วยกันดีกว่า จากนั้นทุกคนก็เรียกสัตว์วิญญาณทั้งหมดออกมา ลั่วอูหยิบกริชออกมาเขาจับปลาทารกมาชำแหละแล่เนื้อปลาแล้ว แจกจ่าย ให้กับสัตว์วิญญาณทุกตัวแน่นอนว่าสัตว์วิญญาณที่กินพืชเป็นอาหารบางตัวไม่มีโอกาสนี้ เนื้อปลาทารกนั้นนุ่มแน่นอร่อยแม้ว่าจะรับประทานในสภาพดิบแต่ก็ยังมีรสชาติที่ดี ในไม่ช้าปลาทารกตัวแรกก็ถูกกินจนสะอาดเรียบและออร่าของเหล่าสัตว์วิญญาณทั้งหมดก็ดูเหมือน จะได้รับการพัฒนาขึ้นเล็กน้อยแต่ก็ไม่มากนัก เห็นได้ชัดว่ายิ่งกินก็ยิ่งพัฒนาแก่นวิญญาณได้มาก แต่น่าเสียดายที่พวกมันส่วนมากกินต่อไม่ไหวแล้ว ยังมีปลาประหลาดสองตัวนอนแผ่อยู่บนพื้น ต้าหวงเจ้ายังกินไหวอีกหรือเปล่าลั่วอูเรียกต้าหวงออกมา ต้าหวงหมอบที่ด้านข้างของปลาน้ำลายไหลก่อนหน้านี้เพียงเพราะมันอยู่คนเดียวและกำลังเพลิดเพลินกับรสชาติของปลาที่ได้กินไป ดังนั้นมันจึงไม่ได้ขอ ตอนนี้เมื่อได้ยินคำพูดของลั่วอูมันก็รีบวิ่งเข้าไปกลืนปลาตัวใหญ่ในคำเดียวอย่างตื่นเต้น แสงสีทองอ่อนมากสาดส่องลงมาบนตัวของต้าหวงอีกครั้ง บางคนเข้าใจได้ว่าสัตว์วิญญาณผู้มีความสามารถในการกลืนกินตัวนี้นั้นดูมีความสุขดีจริงๆ มันช่างมีความกระหายที่น่าทึ่งและสามารถกินปลาทารกได้อีกจำนวนมากเพื่อพัฒนาแก่นวิญญาณของมัน ต่างจากสัตว์วิญญาณธรรมดาที่ไม่สามารถกินปลาทารกได้มากนัก ชูจงฉวนทำหน้ามุ่ยแล้วกล่าวว่าสัตว์วิญญาณของเจ้านี่โชคดีชะมัดปลาแปลกๆเหล่านี้สามารถช่วยพัฒนาแก่นวิญญาณของต้าหวงได้ในราคาถูกๆกลืนกินเป็นทักษะที่หายาก ภูตไฟของเขาไม่เคยเรียนรู้ทักษะนี้มาก่อน เฮ้เฮ้ลั่วอูหัวเราะตอนแรกข้าคิดว่าข้ากำลังเจอปัญหาด้วยซ้ำแต่ข้าไม่ได้คาดคิดเลยว่ามันจะกลายเป็นโอกาสที่ดีซะงั้น ทุกคนต่างมองไปที่ต้าหวงด้วยความอิจฉา ไม่มีทางที่ใครจะปล่อยให้สัตว์วิญญาณของพวกเขาไม่กลืนกินมัน มาเถอะต้าหวงข้าขอให้เจ้าได้มีความสุขเต็มที่ในวันนี้ลั่วอูกล่าว ต้าหวงตื่นเต้นจนกลืนไม่ลง ในไม่ช้าปลาประหลาดตัวสุดท้ายก็ถูกต้าหวงกลืนเข้าไปลมหายใจของต้าหวงพลันแปรปรวนและไม่เป็นระเบียบ หลังจากนั้นไม่นานมันก็เสถียรและมันก็ได้รับการเลื่อนขั้นเป็นระดับเงินมิติ สอง หลังจากกลืนปลาแปลกๆสามตัวลงไป ในที่สุดต้าหวงก็อิ่มและพยุงตัวลงนอนอย่างพอใจ มันต้องใช้เวลาในการย่อยพลังงานเหล่านี้อีกครั้ง คงจะเทียบได้ว่าต้องใช้เวลาประมาณครึ่งเดือนในการย่อยพลังงานจำนวนมากดังกล่าวให้หมด ลั่วอูคิดอยู่พักหนึ่งแล้วพูดว่าหลิวหูท่านช่วยไปจับปลาทารกมาให้ข้าที คราวนี้อยากฆ่าพวกมันข้าอยากได้มันแบบที่ยังมีชีวิตอยู่ ทุกคนต่างงงงวย เขาต้องการอะไรทุกคนต่างก็รู้ดีว่าพื้นที่ในแหวนสัตว์วิญญาณศักดิ์สิทธิ์สามารถปล่อยให้สัตว์วิญญาณพักผ่อนได้ในช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้นมันไม่เหมาะสำหรับสัตว์วิญญาณที่อยู่ในน้ำแบบเจ้านี่ หากพวกเขาไม่เดินทางกลับไปที่ศาลาไปอยู่ในตอนนี้พวกก็คงไม่สามารถนำปลาทารกนี้กลับไปเลี้ยงได้เห็นได้ชัดว่ามันเป็นไปไม่ได้เลย ลั่วอูไม่ได้อธิบายอะไร เขากำลังจะเก็บปลาทารกไว้ในไหปีศาจ ซึ่งหลิวหูนั้นเป็นคนตรงไปตรงมามากเขาไม่ได้ถามอะไรแล้วกระโดดลงไปในแอ่งน้ำ หลังจากนั้นไม่นานมีปลาทารกห้าตัวถูกโยนขึ้นมา ทุกคนหลบไปแล้วระวังตัวด้วยลั่วอูบอกให้ทุกคนหลีกทางเพื่อไม่ให้ถูกปลาทำร้าย จากนั้นลั่วอูก็ออกมาข้างหน้า ขณะที่ลั่วอูกำลังจะใส่ปลาแปลกๆเหล่านี้ลงไปในไหปีศาจ ทันใดนั้นเสียงของนกที่มีโทนเสียงแหลมคมก็ดังขึ้นบนท้องฟ้า ทันใดนั้นนกสีขาวหลายร้อยตัวก็บินโฉบลงมาเช่นเดียวกับปีศาจยาหลงที่ได้กลิ่นเลือด ทุกคนเฝ้าระวังไว้หลิวหูคำราม คนอื่นๆเริ่มจ้องมองไปที่นกแปลกๆเหล่านี้ นกแปลกๆเหล่านี้หายใจไม่แรงพวกมันมีขนาดเกือบเท่าอินทรีตรวจเมคาแต่จะงอยปากของพวกมันจะแบนไม่เหมือนกับนกอินทรีแต่ดูคล้ายกับนกกระเรียนที่ไม่ใช่นกกระเรียนมากกว่า หรือก็คือพวกมันดูเหมือนแร้งทราย ทว่าระดับมิติของนกประหลาดเหล่านี้ไม่ได้สูง มันอยู่เพียงแค่ระดับทองแดงแต่สิ่งที่น่าลำบากกว่านั้นก็คือพวกมันมีจำนวนมาก และมันจะเป็นเรื่องที่ลำบากมาก หากพวกมันคิดจะต่อสู้ โชคดีที่นกประหลาดเหล่านี้ไม่สนใจการต่อสู้ พวกมันแค่รบกวนสายตาของทุกคนจากนั้นก็เอาปลาแปลกๆห้าตัวบินออกไป เมื่อมองไปยังทิศทางของนกสีขาวลั่วอูก็ร้องออกมาด้วยความโกรธ ไอ้พวกขี้ขโมยนั่นคือปลาของข้า ปลาของข้า